สวัสดีครับ ผมเฟรนะครับจากเพจไปดูบอลนะครับ วันนี้เราจะมาพรีวิววิเคราะห์ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกนะครับนัดที่ เจ็ด แล้วนะครับเป็นการพบกันระหว่างลีดส์ยูไนเต็ดเปิดบ้านรับการมาเยือนของ Tottenham Hotspur นะครับจะเตะกันในวันเสาร์ที่ สี่ ตุลาคม สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีที่สนามเอลแลนโรดนะครับเป็นคู่แรกเลยเปิดหัวพรีเมียร์ลีกนัดที่ เจ็ด เลยนะครับสำหรับใครที่เข้ามาดูคลิปนี้นะครับยังไงเนี่ยฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe ที่กระดิ่งช่อง YouTube เพจ Facebook นะครับแล้วก็ช่อง TikTok ให้กับทางไปดูบอลด้วยนะครับมาเริ่มกันที่ความพร้อมของฝั่งชาวบ้าน Leeds United กันก่อนกันละกันนะครับ ลีดส์เนี่ยหลังจากทีมของเนี่ยพ่ายสองนัดติดต่อกันนะครับต่ออาร์เซนอลแล้วก็ฟูลแลมนะครับล่าสุดก็มีบุกไปชนะเหนือวูฟแฮมตันสามประตูต่อหนึ่งนะครับส่งให้วูฟเนี่ยจมอยู่โซนหนีตกชั้นต่อไปนะครับ สำหรับกุนซือของ ลีดส์ยูไนเต็ดนะครับคือฟาเค่เนี่ยยังไม่มองไกลกับอันดับในตารางแต่ก็ถือว่าลีดส์เนี่ยเก็บใช้ได้สองเกมจากห้านัดแรกซึ่งเทียบเท่ากับผลงานสิบสี่นัดก่อนตกชั้นในปี สองพันยี่สิบสาม ที่เพิ่งชนะได้เพียง สอง ครั้งเท่านั้นเองซึ่งถือได้ว่ามีฟอร์มที่ดีกว่ายุคนะครับใน สอง ปีที่แล้วด้วยนะครับลีดส์นะครับหลังจากที่ชนะวูฟนะครับก็กลับมาเจอกับบอร์นมัธในบ้านนะครับแม้ว่าก่อนหน้านี้เกมในบ้านที่เจอกับทั้งเอเวอร์ตันลิวคาสเซิล ทำคลีนชีทได้หมดแต่มาเจอกับบอร์นมัธไม่ง่ายอย่างนั้นนะครับโอ้โหบอร์นมัธฤดูกาลนี้ก็ฟอร์มร้อนแรงทีเดียวเลยนะครับลีดส์ยูไนเต็ดต้องผิดหวังในถิ่นเอลแลนด์โรดนะครับหลังถูกบอร์นมัธยิงตีเสมอในช่วงทดเวลาบาดเจ็บนะครับทำให้จบเกมด้วยผลเสมอ สอง ประตูต่อสองนะครับพลาดโอกาสเก็บชัยชนะอย่างเจ็บปวดเลยทีเดียวนะครับแหมกะจะเก็บสามแต้มซะหน่อยนะครับ ทางด้านดานิเอลฟาเค่นะครับก็ส่งผู้เล่นชุดเดิมจากเกมที่ชนะวูฟนี่แหละเมื่อสัปดาห์ก่อนนะครับโดยหวังต่อยอดฟอร์มที่กำลังมั่นใจนะครับ ครึ่งแรกนะครับทางบอร์นมัธมาเยือนเนี่ยออกนำก่อนอองตัวจากอองตวนเซเมนโยนะครับแล้วก็ชอนสตาฟมาตีเสมอให้ลีดเสมอเป็น หนึ่งหนึ่ง นะครับครึ่งหลังในเกมเปิดแลกกันนะครับแล้วก็ชอนสตาฟนะครับก็ยิงเพิ่มอีกหนึ่งประตูนะครับทำให้ลีดขึ้นนำแต่ว่าไม่จบแค่นั้นนะครับ ก็เป็นทางบอร์นมัธนะครับยิงตีเสมอ สองสอง นะครับจากเอลี่ครูปีนั่นเองนะครับแล้วก็หลังเกมนะครับเดนิเอลฟาเก้กุนซือของลีดก็ให้สัมภาษณ์แม้ว่าจะผิดหวังที่ไม่ได้รับชัยชนะบอกว่ามันเป็นหนึ่งแต้มที่มีค่านะก่อนเกมผมไม่คิดว่าจะพอใจแค่แต้มเดียวผมเล่นเพื่อชนะเสมอแน่นอนว่าถ้าคุณโดนตีเสมอช่วงท้ายทางที่สมควรชนะมันก็รู้สึกไม่ดีอยู่แล้วนะครับ เราน่าจะชนะแต่ครึ่งแรกด้วยซ้ำเพราะมีโอกาสมากพอที่จะชนะถึงสองเกมแต่เราพลาดกันหมดมันก็เลยเจ็บใจแม้จะพลาดชัยชนะนะครับฟาเก้ยังมองเห็นหลายอย่างในแง่บวกของทีมนะครับโดยบอกว่าสิ่งที่ผมภูมิใจคือ ทีมเราเนี่ยยังคงสู้กลับมาจากการตกเป็นฝ่ายตามและแสดงเห็นถึงความแข็งแกร่งทางจิตใจบอร์นมัธเป็นทีมที่อันตรายและดีมากๆแต่วันนี้เราทำให้พวกเขาเนี่ยมีโอกาสน้อยมากซึ่งโดยรวมแล้วถือว่ายอดเยี่ยมเลยทีเดียวนะครับอันนี้ก็เป็นบทสัมภาษณ์นะครับของเดนิเอลฟาเค่นะครับอดีตกุนอ่าเป็นกุนซือของลีดส์ในตอนนี้นะครับซึ่งตอนนั้นก็ตกชั้นไปพร้อมกับลีดนะแล้วก็พาทีมนะครับปั้นทีมขึ้นมา ในพรีเมียร์ลีกอีกครั้งหนึ่งด้วยนะครับ เราไปดูความพร้อมของทางฝั่งทีมเยือน Tottenham Hotspur กันบ้างนะครับซีซั่นนี้นะครับสเปอร์ภายใต้การคุมทีมของกุนซือใหม่นะครับที่ไม่ใหม่นะครับก็คือโทมัสแฟรงค์ใหม่กับสเปอร์แต่ว่านะครับมีประสบการณ์กับเบรนท์ฟอร์ดมาแล้วนะครับก็เปิดฉากรอบแบ่งกลุ่ม ยู ซี แอล ได้อย่างสวยงามเฉือนชนะบียาร์เรอัล หนึ่งศูนย์ นะครับจากการทำเข้าประตูตัวเองในช่วงต้นเกมของลุยจูเนียร์ฟอร์มในยุโรปถือว่าแข็งแกร่งมากนะครับโดย สิบสาม เกมหลังสุดในทุกรายการสเปอร์แพ้เพียงแค่นัดเดียวนะครับคือนับรวมไปนะครับในถึงยูโรปาลีกนะครับในฤดูกาลที่แล้วด้วยนะครับถือว่ามีฟอร์มที่ดีเลยทีเดียวนะครับแม้ผลงานในบอลยุโรปดีแต่เกมลีกล่าสุดเนี่ยทำได้เพียงเสมอวูฟ หนึ่งหนึ่ง ทั้งที่คู่แข่งยังไม่มีแต้มมาก่อนด้วยกันนี้นะครับต้องอาศัยลูกที่เสมอช่วงทดเจ็บจากเปาลินยานะครับจึงรอดพ้นความพ่ายแพ้ก็มองในแง่ดีนะคือเล่นไม่ดีนะครับแต่ว่าจะนะครับมีแต้มเนี่ยก็ถือว่าใช้ได้อยู่นะครับสำหรับแชมเปี้ยนลีกนัดสองของสเปอร์นะครับก็เจอกับโบโดกิมซึ่งเคยชนะกันมาก่อนในยูโรปาลีกในฤดูกาลที่แล้วนะครับแต่กลับกลายเป็นว่าสเปอร์นะครับต้องไล่ตีเสมอนะครับทีมจากนอร์เวย์นะครับหลังตกเป็นฝ่ายตามหลังก่อนถึงสองประตูด้วยกันนะครับโดยครึ่งแรกนะครับสเปอร์เสียจุดโทษนาทีที่สามสิบห้าแล้วโบโดกิมนะครับมายิงไป สองศูนย์ นะครับนาทีหกสิบหกแล้วก็สเปอร์ไล่ไล่มาหนึ่งลูกนะครับอีกสองนาทีต่อมาจากเมกกี้ฟานเดอร์เฟนนะครับแล้วก็นาทีที่แปดสิบเก้า ทางโบโดกิมนะครับทำเข้าประตูตัวเองนะครับก็เสมอกันไป สองสอง นะครับ หลังจบเกมนะครับโทมัสแฟรงค์เนี่ยก็ให้สัมภาษณ์กับ ที เอ็น ที Sport นะครับบอกว่าสิ่งที่ผมมองว่าเป็นข้อดีคือเรื่องสภาพจิตใจและคาแรคเตอร์เรายังอยู่ในเกมและสู้จนถึงที่สุดซึ่งทำให้เราได้แต้มที่มีค่ามากในการมาเยือนถ้าคุณตามหลัง ศูนย์สอง ในแชมเปี้ยนลีกกับทีมที่ดีมากอย่างโบโดกิมผมก็ยินดีที่จะรับผลเสมอนี้นะครับก็บนโทมัสแฟรงก์ก็บอกว่าเออเราก็เล่นไม่ได้ดีนะเออแล้วเขาก็ดีมากๆด้วยในบ้านอะไรแบบนี้นะครับพวกเขาเล่นได้ดีกว่าเรามากและเป็นทีมที่รับการโค้ชมาอย่างยอดเยี่ยมแต่หลังจากเราโดนไป สองศูนย์ เรากลับมาสู่เกมและในช่วงเช้าผมคิดว่าเราคือทีมที่ดีกว่านั่นเอง ผมไม่อยากโทษสภาพสนามนะมันก็เป็นแบบนี้อยู่แล้วแน่นอนว่าเราจะครองบอลได้ดีมากกว่านี้บางครั้งมันก็เป็นเรื่องของสถานการณ์ในแต่ละวันซึ่งวันนี้เราไม่ดีพอเราเพียงแค่ต้องพยายามทำสิ่งที่ถูกต้องต่อไปนะครับมันเป็นเรื่องสำคัญมากๆนะจากการตามหลัง ศูนย์สอง และมาเสมอได้แล้วเดี๋ยวเราต้องกลับไปเล่นในพรีเมียร์ลีกอีกเราจะพร้อมที่นั่นนะครับ Head to Head ที่น่าสนใจของทั้งสองทีมนะครับเคยเจอกันมาหนึ่งร้อยสามครั้งลีดชนะสามสิบสามสเปอร์ชนะสี่สิบเอ็ดนะครับเสมอกันไปยี่สิบเก้าล่าสุดเจอกันในลีกนะครับฤดูกาล สองพันยี่สิบสอง สองพันยี่สิบสาม สเปอร์ชนะทั้งไปทั้งกลับเลยนะครับแล้วก็ชนะที่บ้านสเปอร์ สี่สาม บุกมาชนะที่เอลแลนด์โรด สี่หนึ่ง นะครับลีดเนี่ยไม่สามารถชนะสเปอร์ได้เลยในสี่นัดหลังสุดที่เจอกันนะครับลีดยังไม่แพ้ใครในบ้านสิบเอ็ดนัดหลังสุดสเปอร์ยังไม่แพ้ใครในหกนัดหลังสุดนะครับลีดลงเล่นในบ้านด้วยกันนี้เสียสองประตูไปแค่สองลูกเท่านั้นเองนะครับลีดลงเล่นในบ้านสามนัดยิงประตูไม่ได้หนึ่งนัดนะครับสเปอร์ลงเล่นเป็นทีมเยือนสามนัดสามนัดหลังสุดยิงประตูได้ทุกนัดนะครับ ถ้าลีดนำก่อน หนึ่งศูนย์ ในบ้านนะครับโอกาสชนะ แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับนักเตะที่มีการบาดเจ็บของลีดมีสองคนลูคัสเพอร์รี่นะครับวิเฟตกอนาโต้นะครับแต่สเปอร์เยอะมากๆนะคริสเตียนโรเมโลโคตะทากาอิ ราดู ดากูชิน เดยัน คูเลสกี้ เจมส์ แมดิสัน อีบิซูมา โดมินิก โซเลกี้ และโรเดล โคโลมูอานีนะครับ ก็จะเป็นแผงเกมรุกซะส่วนใหญ่นะครับ โอ้โห แค่นี้เนี่ย คือก็เหนื่อยแล้วนะ ในส่วนของห้านัดหลังสุดนะครับ ฟอร์มของลีดส์ก็ชนะ หนึ่ง เสมอ สาม แพ้ หนึ่ง ส่วนสเปอร์ห้านัดหลังสุดไม่แพ้เลย เป็นชนะ สอง แต่หนักไปทางเสมอ สาม นัดด้วยกันนะครับลีดส์นะครับมีค่าเฉลี่ยยิงประตูในบ้านอยู่ที่ สองจุดสองเจ็ด ประตูต่อนัด สเปอร์มีค่าเฉลี่ยยิงประตูเวลาเป็นทีมเยือนอยู่ที่ หนึ่งจุดสี่สี่ ประตูต่อนัดนะครับ เราไปดูนักเตะที่น่าจับตามองของทั้งสองทีมกันบ้างนะครับ เริ่มกันที่ลีดส์ยูไนเต็ดก่อนนะครับ การมาของชอนลองสตาฟนะครับย้ายมาจากนิวคาสเซิลเนี่ยกองกลางตัวรุกทีมชาติทีมชาติอังกฤษนะครับก็คือชาวอังกฤษเนี่ยวัย ยี่สิบเจ็ด ปีนะครับนัดที่แล้วโชว์ฟอร์มดียิงหนึ่งจ่ายหนึ่งนะครับในเกมกับบอร์นมัธทำให้ตอนนี้ลงเล่นไป เจ็ด นัดทุกรายการยิง หนึ่ง ประตูเก็บไปหนึ่งแอสซิสต์นะครับจากตัวสำรองของนิวคาสเซิลตอนนี้เป็นกองกลางตัวหลักของลีดส์ไปเรียบร้อยแล้วนะครับเคยเจอกับสเปอร์มาแล้ว สิบ ครั้งทำได้ สาม แอสซิสต์นะครับไปกันทางฝั่งทาง ทีมเยือนนะครับท็อตแนมฮอตสเปอร์กันบ้างนะครับ และนี้นะครับจับตาไปที่ซาวิไซมอนนะครับหรือว่าเราเรียกว่าซาวิซีโมนนะครับแล้วแต่ว่าจะเรียกสำเนียงไหนต้องขออภัยด้วยถ้าผมเรียกผิดนะครับ ก็ตอนนี้นะครับลงเล่นกับสเปอร์ในพรีเมียร์ลีกสามนัดนะครับมีหนึ่งแอสซิสต์นะครับแล้วก็ในยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกไปสองนัดแล้วยังไม่มีสกอร์ไม่มีแอสซิสต์แล้วก็คาราบาวครับหนึ่งนัดด้วยกันนะครับถือว่าเป็นกำลังหลักนะครับที่น่าสนใจทีเดียวนะครับมาในตำแหน่งหน้าซ้ายนะครับหรือปีกซ้ายด้วยนะครับหรือสามารถหุบเข้าไปเล่นนะครับเป็น playmaker นะครับเป็นหน้าต่ำได้ด้วยนะครับสำหรับซาวีไซมอนนะครับ ซึ่งเป็นตัวจริงที่คาดว่าจะได้ลงเล่นในนัดนี้กันบ้างนะครับไปกันทางฝั่งชาวบ้านลีดส์ยูไนเต็ดกันก่อนนะครับลีดส์นะครับมีนักเตะบาดเจ็บสองคนหมดสิทธิ์ลงสนามนะครับส่วนดานิเอลเจมส์นะครับที่หายเจ็บกลับมาแล้วไม่ได้เล่นนัดที่แล้วเกมนี้น่าจะได้กลับมาเป็นตัวจริงนะครับสูตรระบบที่ลีดใช้ก็คือ สี่ สาม สาม ผู้รักษาประตูมือหนึ่งคาดาโลกองหลังสิบคนแบ็คขวาเจเดนโบเกลอร์เซนเตอร์ฮาฟใช้โจโรดอนอยู่คู่กับปาสกาลสเตาโอ้โหสเตานี่ก็อยู่กับทีมมานานนะตั้งแต่ พรีเมียร์ลีกรอบที่แล้วแล้วก็ตกชั้นไปนะครับแบ็กซ้ายกาเบรียลกุดมุนสันนะครับกลางสามคนนะครับอีธานแอมปาดูอันทอนสตักนะครับช่วยกันในเกมรับแล้วก็ชอลสตาฟเป็นตัวปั้นเกมนะครับอยู่หลังกองหน้าข้างหน้าสามคนนะครับทางขวาดานิเอลเจมส์นะครับนี่ก็อยู่กับลีสนานะหน้าตัวเป้านะครับโดมินิกคาเวอร์เลวินนะครับย้ายมาจากเอเวอร์ตันนะครับปีกซ้ายโนอาโอคาฟอร์นะครับ ไปกันทางฝั่งทีมเยือนท็อตแนมฮอตสเปอร์กันบ้างนะครับสเปอร์เนี่ยขาดผู้เล่นในแนวรุกเยอะมากๆอย่างที่บอกไปก่อนหน้านี้นะครับทำให้นะครับตัวเลือกในแนวรุกยังมีไม่มากนักนะครับพอจะนะครับแต่ก็ยังพอจะส่งลงได้นะนะครับก็ตอนนี้นะครับบาดเจ็บรวมแปดคนนะครับเกมรับน่าจะใช้ชุดเดิมจากนัดที่แล้วไปก่อนนะครับส่วนตรงกลางและแนวรุกเป็นพวกที่สำรองนัดที่แล้วหลายคนน่าจะได้กลับมาเป็นตัวจริงนะครับในระบบ สี่ สี่ สาม สาม ตามเดิมนะครับผู้รักษาประตูหนึ่งเกลยูโมวิคาริโอกองหลังสี่คนแบ็คขวาเปโดปอโรเซนนะครับเควินดันโซยิงคู่กับมิกกี้ฟานเดอร์เฟนนะครับเนื่องจากว่ามีคริสเตียโรเมโรนะครับที่มีการบาดเจ็บเพิ่มเติมไปนะครับแบ็กซ้ายเป็นเจสเปนที่โอ้โหสัมปทานตรงนี้ไปเรียบร้อยแล้วนะครับถอยอูโดกี้นะครับเอาไปเป็นตัวสำรองเลยนะครับกลางสามคนเจ้าเบรย่ากำลังฟอร์มดีเลยนะเล่นร่วมกับโรดิโกเบนันคูและปาร์ปมาตาซานะครับข้างหน้าสามคนนะครับทางขวาเนี่ยเป็นโมฮัมเหม็ดคูดูสหน้าเป้าริชาริซอนทางซ้ายซาบิซิมอนนะครับก็มีทีเด็ดนะครับที่มานั่งสำรองนั่นคือเบรนดอนจอห์นสันอีกหนึ่งคนนั่นเองนะครับทัศนะนั้นนี้นะครับลีดส์เล่นแข็งแกร่งในบ้านนะครับแต่สเปอร์ดูเหมือนจะเริ่มมีเป๋แมงแล้วในสองนัดล่าสุดเนื่องจากว่าใช้ตัวเดิมๆซ้ำไปเรื่อยๆนะมันก็เริ่มมีอาการนะครับล้ากันบ้างนะครับแต่ว่านัดนี้น่าจะเต็มที่นะครับขออนุญาตทายผลนะครับเสมอกันไปสองประตูต่อสองทั้งสองทีมเลยนะครับหากชอบคอนเทนต์สไตล์นี้ของเพจไปดูบอลนะครับยังไงเนี่ยผมรบกวนฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe ติดกระดิ่งช่อง YouTube เพจ Facebook นะครับแล้วก็ช่อง TikTok ให้กับทางไปดูบอลด้วยนะครับทัวร์ดูบอลแดงเดือดกับเพจไปดูบอลเที่ยวสองเมืองลิเวอร์พูลและลอนดอน สิบหกถึงยี่สิบสาม ตุลาคม สองห้าหกแปด แปดวันห้าคืนพิเศษสุดๆเลยนะครับมีโอกาสได้ดูถึงสองคู่นะครับนอกจากแดงเดือดแล้วเนี่ยเรายังไปดูคู่แมนเชสเตอร์ซิตี้พบกับเอเวอร์ตันด้วยนะครับเรียกได้ว่านะครับไปดูทีมของอาร์เน สล็อตชุดใหม่และทีมของเป๊ป กวาร์ดิโอลาชุดใหม่กันทั้งสองทีมเลยทีเดียวนอกจากนั้นนะครับเราจะไปทัวร์กันถึงสามสนามนะครับแอนฟิลด์โอลด์แทฟฟอร์ดนะครับและไปที่เอมิเรตสเตเดียมนะครับในกรุงลอนดอนด้วยนะครับโอ้โหพลาดไม่ได้เลยนะครับทีนี้ดูบอลจบแล้วนะครับเราจะไปช้อปปิ้งจุใจเพลิดเพลินกับการช้อปปิ้งที่ Cheshire Oaks Design Outlet นะครับและย่านช้อปปิ้งหรูใจกลางลอนดอนอย่างถนนออกฟอร์ดและห้างแฮร์รอดด้วยนะครับราคาแพ็กเกจนะครับและพิเศษสุดนะครับเพียง หนึ่งแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทอย่าลืมเที่ยวสองเมืองทัวร์สามสนามและไม่รวมช้อปปิ้งอีกด้วยนะครับตั๋วเครื่องบินไปกลับโดยสายการบินเอมิเรตสนใจสอบถามและจองทัวร์นะครับได้ที่ ไลน์ at gotostadiums ได้เลยนะครับเพจไปดูบอลนะครับการันตีออกทริปได้จริงมากที่สุดของไทยปี สองพันยี่สิบสอง สองพันยี่สิบสาม นะครับประสบการณ์การดูบอลต่างประเทศด้วยทีมงานเราเองเนี่ยมากกว่าหนึ่งร้อยแมตช์นะครับถึงแม้เราจะไม่ใช่อินฟลูแต่ไปกับเราใจฟูแน่นอนนะครับแล้วเจอกันนะครับสวัสดีครับ
แปด วันในลอนดอน ดูบอลสดๆ ห้า นัด แล้วทัวร์ สาม สนาม คุณว่ามันบ้าไปแล้วหรือเปล่า และนี่มันคือเรื่องจริงครับ มันคือทริปที่บ้าที่สุดของเพจไปดูบอล เราจะพาคุณไปดูพรีเมียร์ลีกเดือดๆ สาม คู่ แชมเปี้ยนลีกอีก สอง เกม ทั้งอาร์เซนอลปะทะแอตมาดริด เชลซีเจอกับอาแจ็กซ์ แถมยังได้ทัวร์สนามเอมิเรตสเตเดียม ท็อตแนมฮอตสเปอร์สเตเดียม และสแตมฟอร์ดบริดจ์ คำเตือนนี้ไม่ใช่ทริป วี ไอ พี แต่เป็นทริปสายลุย ที่กินดื่มเดินทางเหมือนแฟนบอลลอนดอนเนอร์ นำทัพโดยแอดมินของเพจไปดูบอลเองครับ ที่รับประกันความสนุกและความคุ้มค่าที่สุด ทริปนี้ สิบเจ็ดถึงยี่สิบสี่ ตุลาคม รับแค่ หก ท่านนะครับ แล้วที่สำคัญมีเวลาทำวีซ่าแค่เดือนกว่าๆนะครับ ใครมีวีซ่าอยู่แล้ว หรือพร้อมยื่นให้รีบตัดสินใจเลยครับ ถ้าหัวใจเรียกร้อง แล้วคิดว่าพร้อมลุย ทัก inbox เพจไปดูบอลมาได้เลยครับ ด่วนที่สุดจำนวนจำกัดแล้วเจอกันครับ